สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า For the Sake of Vicious เป็นเรื่องราวของพยาบาลคนหนึ่งที่กลับมาถึงบ้าน และเธอเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับชายคนหนึ่งที่กำลังจับชายคนหนึ่งมัดอยู่ แต่เรื่องราวนั้นกลับพลิกผัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาทั้ง3คนนั้นจะต้องร่วมมือกันเพื่อหาทางเอาชีวิตรอดกับสิ่งที่มันกำลังจะตามมา ในคืนฮาโลวีน โรมิน่า นางพยาบาลแม่เลี้ยงเดี่ยวกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆ และกำลังเตรียมตัวจะไปรับลูกชายที่เอาไปฝากให้กับยายเลี้ยง ในบ้านเธอเจอกับชายสองคน คนหนึ่งเนี่ยกำลังนอนสลบอยู่ที่พื้นและก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ ส่วนอีกคนหนึ่งยังมีสติอยู่ และก็ท่าทางจะเป็นคนร้าย พอโรมิน่าวิ่งหนีชายคนที่มีสติเนี่ยก็ไล่ตามจับเธอไปทั่วบ้านโรมิน่าคว้าโทรศัพท์ที่หล่นพื้นก่อนที่ผู้ชายคนนั้นน่ะจะมาดึงเธอไป เธอก็เลยถีบเขาแล้วก็วิ่งหนีขึ้นไปขังตัวเองในห้องน้ำที่อยู่ชั้นบน เธอหยิบกรรไกรและก็พูดไล่ชายคนนั้นให้ออกจากบ้านไป ผู้ชายคนนั้นก็ขู่ว่าเขาน่ะมีโทรศัพท์เธออยู่ พอเปิดประตูเข้ามาได้เขาเนี่ยก็บอกว่าให้เธอน่ะใจเย็นลงก่อน ผมไม่เคยคิดทำร้ายคุณ คุณน่ะจำผมได้ไหม โรมิน่าเนี่ยก็เลยส่ายหน้า ผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกว่าเขาจะถอยออกจากห้องน้ำและเราน่ะจะลงไปคุยกันข้างล่าง ผมรู้ว่าคุณน่ะไม่เชื่อใจผม แต่ผมอยากให้คุณน่ะตามมาโรมิน่าเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีมือถือเธอเนี่ยก็จะไม่ไป ผู้ชายคนนั้นที่กำลังโมโหเนี่ยก็เลยหนีไปด้านล่าง โรมิน่าเนี่ยก็เลยตามมาทีหลัง ก่อนที่ผู้ชายเนี่ยจะยื่นซองเอกสารที่เขาเตรียมมาให้เธอดู และก็นั่งคุกเข่าขอร้อง โรมิน่าเนี่ยก็เลยหยิบมันขึ้นมาดู และก็เก็บกรรไกรไว้ ก่อนที่เธอจะจำได้ว่าเป็นเอกสารของชาลอตคนไข้เด็กผู้หญิงที่เธอเนี่ยคอยดูแลอยู่ เธอถามผู้ชายว่าคุณเป็นพ่อเด็กเหรอ คริสหรือว่าพ่อเด็กก็พยักหน้ารับ เขาก็เลยขอให้เธอเนี่ยช่วยผู้ชายที่เขาพามาด้วย โรมิน่าเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอจะช่วย แต่ฟื้นแล้วให้คุณน่ะพาเขาไปจากบ้านนี้ซะ คริสก็เลยเงียบแล้วก็ไม่ตอบ ก่อนโทรศัพท์ของโรมิน่าจะดังขึ้น เป็นสายที่แม่โทรมาถามว่าเมื่อไหร่จะมารับลูก เธอก็เลยขอคุยกับลูกแล้วก็บอกให้ลูกนั้นออกไป trick or treat กับยายคืนนี้ก่อน อ้างว่าเธอน่ะป่วยขณะเดียวกันชายที่บาดเจ็บก็ฟื้นขึ้นมาและก็เริ่มชักดิ้นชักงอ เธอก็เลยเข้าไปช่วยเขาเพื่อจะไม่ให้เขาเนี่ยกัดลิ้นตัวเอง และระหว่างนั้นก็คุยกับลูกไปด้วย พอเธอวางสายปั๊บชายบาดเจ็บนั้นก็หยุดชัก และคริสก็แนะนำตัวกับโรมิน่า เธอบอกให้เขาน่ะไปตายซะ ก่อนจะเฉลยว่าเธอรู้จักคนที่เขาพามา ชายคนนี้ชื่อว่าอาลัน เป็นเจ้าของบ้านเช่า โรมิน่าน่ะก็ถามคริสว่าคนนี้ใช่ไหมที่ย่ำยีลูกสาวคุณ คริสน่ะก็เลยมองหน้าเธอและก็พยักหน้าตอบก่อนที่ภาพน่ะจะ flashback เผยเห็นว่าอลันมีลูกสาว2คน เขาน่ะดูรัก และก็เอาใจใส่ลูกตัวเองอย่างดี ก่อนจะออกไปทำงานเขาก็ต่อว่าเจอเร่าคนขับรถที่พาเพื่อนแก๊งมอไซค์น่ะมาป้วนเปี้ยนแถวบ้าน ตัดมาที่ปัจจุบัน ในห้องครัวของโรมิน่าอลันน่ะก็ถูกจับมัดเก้าอี้และก็มีเทปอุดปากไว้ คริสก็เลยขอให้โรมิน่านั้นดูไฟล์เอกสารเด็กเพิ่มเติม ที่บนโต๊ะมีเครื่องมือที่ได้มาจากบ้านของโรมิน่าเพื่อเตรียมจะเอามาทรมานอลัน อยู่ๆเสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นโรมิน่าเนี่ยก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นเด็กที่มา trick or treat คริสก็เลยบอกกับเธอว่าที่จริงคุณน่ะไม่ต้องอยู่นี่ก็ได้โรมิน่าน่ะก็บอกว่ามันสายไปแล้ว ตอนนี้เธอน่ะอินจัด และนี่ก็คือบ้านของเธอ เธอก็เลยหยิบชะแลงเนี่ยขึ้นมาถือไว้ ต่อมาคริสก็เข้าไปดูอลันในครัว แต่ว่าอลันน่ะก็แกล้งสลบ เขาก็เลยไปสูบบุหรี่แล้วก็คุยกับโรมิน่าที่สนามหลังบ้าน เขาถามเธอว่าลูกชายคุณน่ะอายุเท่าไหร่ โรมิน่าก็ตอบว่า7 ขวบ ข้างในบ้านอลันก็พยายามจะแก้มัดกับเก้าอี้ โดยการหาของมาช่วย ทางฝั่งของโรมิน่าก็บอกกับคริสว่าคุณจะทำตัวเป็นศาลเตี้ยในบ้านฉันไม่ได้คริสน่ะก็เลยบอกว่าไอ้นั่นน่ะมันขึ้นศาลมาแล้วแต่มันก็ดันรอดโรมิน่าก็ถามต่อว่าคุณน่ะได้ไปเป็นพยานหรือเปล่าเขาน่ะก็เลยบอกว่าไม่แต่เขาเห็นมันตอนที่ลงมือและก็เชื่อว่ามันน่ะทำลูกเขาอย่างแน่นอนโรมิน่าเนี่ยก็เลยถามว่าอ้างจากอะไรพอคริสเงียบไปเธอก็อุทานขึ้นมาว่าให้ตายสิคริสก็เลยบอกว่าเขาไม่กล้าทำแบบนี้หรอกถ้าเขาน่ะไม่มั่นใจในคืนเกิดเหตุรถของมันน่ะจอดอยู่ห่างไกลไป2บล็อกจากบ้านผมส่วนเมียผมน่ะเคยทำงานให้กับมัน มันรู้เรื่องราวครอบครัวผมและก็รู้จักลูกสาวผมอย่างแน่นอนมันก็หกหน้าด้านๆต่อศาลว่าไม่ใช่คนทำลูกผมโรมิน่าก็ต่อว่าเขาที่ทำคนเกือบปางตายในบ้านของเธอแถมก็ยังไม่มีหลักฐานที่มันแน่นอนเลยอีกอย่างหนึ่งเธอน่ะก็ต้องโกหกลูกชายของเธอด้วยคริสก็เลยถามว่าแล้วทำไมคุณไม่โทรหาตำรวจซะล่ะแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่สามารถจะตอบได้เพราะว่าลึกๆแล้วเธอเนี่ยก็คิดว่าสิ่งที่เขาพูดอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เมื่อโทรศัพท์ของโรมิน่าสั่นอลันน่ะก็ขยับเก้าอี้เพื่อจะไปเอาโทรศัพท์ก่อนจะเจอเข้ากับโรมิน่าที่เดินมาพอดีเมื่อคริสรู้ว่าอลันน่ะฟื้นแล้วเขาก็เลยเข้าไปต่อยหน้ามันและก็บีบคอแต่ว่าก็ถูกโรมิน่าน่ะห้ามไว้โดยการนำชะแลงมาตีหลังโรมิน่าเข้าไปดูอาการของอลันอลันน่ะก็บอกว่าเขาอยากโทรหาลูกๆและก็เตือนโรมิน่าว่าเขาน่ะไม่รู้ว่าคริสบอกอะไรเธอแต่นั่นมันคือแค่ความข้างเดียวจากคนบ้าคริสก็เลยกระชากคอของเขาแล้วก็ถามว่าหาว่าฉันน่ะบ้าเหรอโรมิน่าเนี่ยก็เลยเข้าไปแยกวงส่วนอลันเนี่ยก็พยายามจะแก้มัดให้กับตัวเองก่อนล้มลงไปพร้อมกับเก้าอี้ต่อมาเขาเนี่ยก็เลยขอเข้าห้องน้ำคริสเนี่ยก็เลยบอกว่าก็ไปสิแต่ว่าเขาเนี่ยก็ลุกไม่ได้เพราะว่าถูกมัดคริสเนี่ยก็เลยบอกกับอลันว่าพูดความจริงมาสิแล้วฉันจะให้เข้าห้องน้ำอลันเนี่ยก็บอกว่าไม่มีอะไรจะพูดทำให้เขานั้นโมโหและก็ด่าว่าไปตายซะอลันน่ะก็ถามกับโรมิน่าว่าเธอมีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าคริสเนี่ยก็เลยบอกว่าอย่าเอาเธอไปยุ่งเลยที่นี่มันเป็นบ้านปล่อยเช่าของแกอลันก็ถามกับคริสว่าต้องการอะไรคริสก็เลยบอกว่าอยากได้คำสารภาพอลันน่ะก็ยืนยันคำเดิมว่าอยากโทรหาลูกๆก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะจะเอามีดมาจ่อคอผมก็ได้แต่ผมน่ะจะไม่พูดอะไรส่งเดชคริสน่ะก็เลยยื่นจดหมายที่เขาเขียนบังคับให้อลันอ่านโรมิน่าก็เลยขอดูจดหมายแล้วก็อ่านออกเสียงให้กับอลันฟังตามความต้องการของคริสเป็นเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุที่ชาลอตลูกสาวของคริสน่ะถูกย่ำยีมีใครบางคนน่ะปีนไปห้องลูกสาวจากทางหน้าต่างคริสที่นอนอยู่ในห้องรับแขกน่ะก็ได้ยินเสียงลูกร้องก็เลยขึ้นไปดูก่อนจะเห็นร่องรอยคนบุกรุกเข้ามาเขาก็เลยตามรอยเท้าบนหิมะออกไปนอกบ้านและก็ร้องตะโกนหาลูกเขาใช้เวลาหาลูกสักพักหนึ่งก่อนได้ยินเสียงลูกร้องดังเข้ามาจากสนามเด็กเล่นเมื่อเข้าไปถึงเครื่องเล่นเขาน่ะก็ได้ยินเสียงสะอื้นลูกนั้นไม่ยอมมองหน้าเขาแล้วก็ตัวสั่นเทาแถมก็ยังมีเลือดไหลเปื้อนมือตอนที่เขาน่ะอุ้มเธอขึ้นมาแล้วกางเกงน่ะก็ยังขาดครึ่งท่อนด้วยหมอน่ะก็เลยบอกว่ามีร่องรอยเนื้อเยื่อถูกฉีกขาดเมื่อถึงตรงนี้คริสเนี่ยก็บอกให้โรมิน่าหยุดอ่านเขาบอกกับอลันว่าฉันได้เห็นรถของแกจอดอยู่ห่างไปจากบ้านฉัน2บล็อกอลันน่ะก็ถามว่าไหนลองบอกปีแล้วก็รุ่นมาสิถึงถามแบบนี้คำให้การของฉันน่ะก็ไม่เปลี่ยนฉันก็ยังคงยืนยันคำเดิมตามที่ได้บอกอัยการไปคริสก็เลยพูดประชดเขาว่าแกนี่มันคนดีมากๆเลยนะคิดว่าเป็นนักการเมืองช่วยเหลือคนและจะไม่มีคดีติดตัวเลยหรือไงอลันน่ะก็บอกให้พอได้แล้วถ้าคุณมีปืนเนี่ยก็ยิงผมเลยก่อนจะสารภาพว่าผมน่ะยอมรับว่าเคยมีชู้ทำตัวน่าสงสัยบ้างและก็ยุ่งกับพวกอันธพาลถึงผมจะมีคดีความแต่ผมก็ไม่เคยหนีและก็สู้ตลอดบ้านเอื้ออาทรที่คุณอยู่ตอนนี้ผมก็ช่วยลดค่าน้ำค่าไฟให้คริสก็เลยเตือนว่าอย่าออกทะเล อลันก็บอกว่าผมรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกของคุณนั้นมันดูน่าอัปยศมากๆแต่รถที่จอดใกล้บ้านของคุณนั้นมันก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นรถของไอ้หื่นกามผมน่ะมีลูก2คนเรื่องนั้นนะผมรู้ดีว่ามันขัดต่อศีลธรรมอย่างมากเราคุยกันในศาลน่ะรู้เรื่องแล้วรถของผมจะอยู่ใกล้บ้านคุณตอนนั้นก็ไม่แปลกผมเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินหลายที่ในเมืองนี้เวลาของผมน่ะมีค่าคริสก็เลยบอกว่าฉันน่ะมีหลักฐานรอยนิ้วมือของแกในห้องโถงบนบ้านอลันน่ะก็ยอมรับว่าเขาเคยเป็นชู้กับเมียของคริสแล้วเธอก็บอกคุณแล้วทั้งสารภาพต่อหน้าทนายความคริสก็เลยสวนกลับไปว่าแต่ฉันรู้นะว่าแกน่ะทำอะไรอยู่ๆคริสก็โวยวายขึ้นมาแล้วก็บอกให้โรมิน่านั้นดูในตาของอลันที่เขาน่ะทำลูกของตัวเองอลันก็บอกว่าผมน่ะยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยคริสก็เลยบอกว่าฉันน่ะไม่เคยแตะต้องลูกฉันน่ะสาบานได้เลยโรมิน่าเนี่ยก็เลยเตือนสติคริสว่ายังไม่มีใครพูดเลยว่าคุณทำคริสเลยตะโกนใส่หน้าอลันว่าฉันน่ะไม่เคยขืนใจลูกตัวเองอลันน่ะก็แย้งว่าเขาเองก็ไม่ได้ทำโรมิน่าเนี่ยก็เลยเข้าไปกันคริสไว้เพื่อจะไม่ให้เขาทำร้ายอลันคริสก็เลยบอกให้เธอนั้นถอยไปไม่งั้นเขาจะไม่รับประกันความปลอดภัยของเธอแต่ว่าโรมิน่าเนี่ยก็ไม่ยอมนั่นเลยทำให้เขาเนี่ยออกไปหลังบ้านต่อมาอลันก็ถามกับโรมิน่าว่าทำไมคุณจะต้องเป็นเดือดเป็นร้อนด้วยโรมิน่าก็บอกว่าให้เขาเนี่ยหุบปากอลันเนี่ยก็ต่อรองว่ามีเบอร์หนึ่งที่เขาน่ะอยากให้เธอส่งข้อความไปหาโดยคนคนนั้นจะตามมาช่วยไกล่เกลี่ยโรมิน่าเนี่ยก็ยอมแก้มัดมือให้กับอลันต่อมาเธอเนี่ยก็มาต่อว่าคริสที่อยู่นอกบ้านว่านี่เนี่ยบ้านฉันคุณจะมาบงการแล้วก็ใช้ฉันเป็นเครื่องมือไม่ได้ฉันเป็นแค่พยาบาลรักษาลูกคุณเรื่องพันเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเหมือนกันเมื่อไม่กี่เดือนก่อนแต่เรื่องของคุณเนี่ยมันผ่านไป5 ปีแล้วคุณควรทำใจในการยอมรับมันซะอลันน่ะก็เป็นเพียงแค่เจ้าของบ้านเช่าถ้าเขาจะแวะมาที่นี่ 2-3 ครั้งแล้วคุณจะทำไมและก็อย่าสะกดรอยตามฉันอีกในครัวอลันน่ะก็ใช้มีดแก้มัดตัวเองได้ก่อนใช้โทรศัพท์ของโรมิน่าโทรหาเจอรัลพอเข้ามาในบ้านอลันน่ะก็บอกโรมิน่าว่าเดี๋ยวจะมีคนตามมาช่วยโรมิน่าน่ะก็ถามเขาว่าคุณน่ะทำเด็กจริงหรือเปล่าและภาพก็ตัดไปที่คริสที่แอบไปเจอปืนที่โรมิน่าน่ะซ่อนไว้แถวข้างรั้วอลันน่ะก็ตอบกับเธอว่าเขาน่ะไม่เคยทำเลยทั้งฝั่งของคริสก็ตามมาและก็เล็งปืนขู่ไปที่อลันให้เขาน่ะกลับไปนั่งที่เดิมเขานำปืนมาจ่อหัวอลันแต่ว่าก็ไม่ยิงก่อนจะเอาค้อนตีแทนอลันก็ไม่ยอมสารภาพถึงแม้จะโดนตีขาไหล่และก็หน้าทั้งโดนหงอนของค้อนทิ่มหว่างขาแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ทำฉันเองก็รักลูกตัวเองเหมือนกันพอเถอะนะคริสคริสก็เลยนำปืนมาจ่อเขาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าโรมิน่าเนี่ยก็ห้ามไว้และก็ดันปืนออกทั้งฝั่งด้านนอกเจอรัลเนี่ยก็ขับรถมาถึงหน้าบ้านของโรมิน่าก่อนจะบอกให้คนที่ตามมา3คนน่ะสวมหน้ากากฮาโลวีนและก็เข้าไปในบ้านอลันที่ยังไม่รู้เรื่องก็บอกว่าคนนั้นน่ะคนของผมเองไม่เป็นไรโรมิน่าน่ะก็เห็นประตูถูกงัดก่อนคนร้ายใส่หน้ากาก2คนน่ะจะมาจับเธอทุ่มลงพื้นแล้วก็มัดมือมัดเท้าไขว้หลังอลันน่ะก็ถามพวกใส่หน้ากากว่าพวกแกเป็นใครแต่พวกมันน่ะก็ชักมีดออกมาแล้วก็รัดเขาให้แน่นขึ้นดูเหมือนกับว่าเจอรัลน่ะจะส่งคนมาจริงแต่ไม่ได้มาเพื่อช่วยอลันโรมิน่าถูกคนร้ายนั้นกรีดข้อมือแล้วก็ร้องเสียงดังลั่นส่วนทางฝั่งอลันกำลังถูกปาดคอหอยพวกใส่หน้ากากที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยก็พยายามจะงัดบ้านเข้ามาคริสที่อยู่หลังบ้านน่ะก็ได้ยินเสียงร้องของโรมิน่าเขาก็เลยตามมายิงปืนใส่คนร้าย2คนในครัวคนร้ายที่บาดเจ็บเนี่ยก็เข้ามาแย่งปืนคริสแล้วก็สู้กลับคริสก็เลยหยิบชะแลงเนี่ยขึ้นมาฟาดหัวคนร้ายในครัวก่อนยิงปืนใส่คนร้ายที่พังประตูหน้าบ้านเข้ามาเมื่อเห็นว่าแผนระลอกน่ะไม่สำเร็จเจอรัลเนี่ยก็เรียกสมาชิกแก๊งนักบิดน่ะตามมาสมทบอีก4คนพอในบ้านเริ่มสงบคริสก็นำปืนมาจ่อหัวอลันอลันน่ะก็บอกว่านี่ไม่ใช่คนของเขาทำให้คริสยอมลดปืนลงพวกสิ่งนักบิดบางส่วนแล้วก็ถอดหมวกและก็สวมหน้ากากเพื่อจะเตรียมบุกเข้ามาที่บ้านคริสก็เลยบอกกับโรบิน่าว่าพวกนั้นจะไม่ยอมปล่อยเราแน่เขาพาเธอขึ้นไปข้างบนแล้วก็บอกว่าผมสู้คนเดียวเนี่ยไม่ไหว คุณต้องช่วยผม และเขาเนี่ยก็ยื่นค้อนให้กับเธอถือ ในครัวอลันเนี่ยก็แก้มัดให้กับตัวเอง แต่ว่าเขาก็ล้มลงแล้วก็ลุกไม่ขึ้น คนร้าย4คนก็จับเขาพยุงขึ้นเก้าอี้ และก็ล้อมเขาไว้แต่ก็ยังไม่ทำอะไร ทางฝั่งของคริสกับโรบิน่าก็เข้าไปหลบในตู้ข้างๆห้องน้ำก่อนที่เขาจะทำการโหลดกระสุนเตรียมไว้ คนร้ายใส่หมวกกันน็อกก็เลยอาสาเดินขึ้นมา ก่อนจะเปิดประตูห้องน้ำดู แล้วมันก็เดินดูอีกห้องหนึ่งก่อนย้อนกลับไป จังหวะนั้นคริสก็เลยพังตู้ และก็ยิงปืนใส่มันก่อนโดนคนร้ายน่ะจับหัวโขกชักโครก โรมิน่าที่ตามมาน่ะก็ถูกคนร้ายเอามีดขู่ คริสก็เลยล็อกคนร้ายไว้ก่อนโดนมันเอามีดแทง โรมิน่าเนี่ยก็เลยใช้ค้อนทุบหมวกกันน็อกของมัน และมันก็แตกออกทำให้ค้อนน่ะปักเข้าที่เบ้าตาของมัน คนร้ายที่ใส่หน้ากากขาวได้ยินเสียงของเพื่อนเนี่ยก็เลยตามขึ้นมาดู และก็ได้สู้กับคริส ส่วนทางฝั่งของโรมิน่านั้นก็ได้สู้กับคนร้ายใส่หมวกที่ถูกค้อนปักอยู่ พร้อมกับใช้แท่งของฝาชักโครกนั้นทุบไปที่หัวของคนร้าย ส่วนทางฝั่งของคริสก็ใช้ปืนจัดการคนร้าย โดยการยิงไปที่คอของมัน ทางฝั่งของโรมิน่านั้นก็ดึงค้อนออกจากเบ้าตาของคนร้าย แล้วเธอเนี่ยก็ถูกมันตีคืน ก่อนที่คริสจะมาช่วยเธอไว้ และก็ใช้มีดเนี่ยฆ่ามัน ก่อนที่เธอจะคว้าปืนที่ตกอยู่ที่พื้นออกมาไล่คนร้ายสองคน เพื่อจะไล่ให้มันลงไปข้างล่าง พวกมันที่กำลังกลัวเธอที่มีปืนเนี่ยก็เลยยอมถอยไป แต่ว่าพวกมันเนี่ยก็นำมีดมาจ่อคอของอลัน อลันเนี่ยก็เลยบอกให้โรมิน่าหนีไปซะ แต่ว่าเธอก็ไม่ยอม จังหวะที่เธอกำลังจะยิงปืนใส่คนร้าย แต่ว่าก็ถูกพวกมันเนี่ยแย่งปืนก่อนโดนมีดปาดเข้าที่หน้าแล้วก็แทงท้อง คริสที่กำลังบ้าดีเดือดเนี่ยก็ตามลงมา และก็นำค้อนมาสู้กับคนร้ายอีกคนหนึ่ง อลันน่ะก็ใช้ศอกตีเป้าของคนร้ายที่มาจับเขาไว้ แต่ว่าเขาก็โดนมันใช้มีดปักไปที่ขา ก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะเข้าไปรุมคริส ทางฝั่งของโรมิน่านั้นก็นำเหล้าที่อยู่ในตู้เย็นน่ะมาดื่ม พร้อมกับแบ่งให้กับอลัน ก่อนจะนำเขียงนำมาตีคนร้าย และอลันน่ะก็ช่วยเธอสู้ด้วย ทางฝั่งของคริสก็นำสายไฟน่ะมารัดคอคนร้ายและก็ทุ่มมัน ก่อนที่เขาจะรีบไปช่วยโรมิน่าที่กำลังโดนบีบคออยู่ แต่ว่าก็ถูกคนร้ายคนหนึ่งเนี่ยมาดึงไว้ เขาก็เลยใช้มีดเนี่ยเชือดมัน ทางฝั่งของอลันน่ะก็มองไปที่มือถือ ก่อนจะกดโทรหาเจอรัลก่อนที่เจอรัลจะเข้ามาเป็นคนสุดท้าย ตอนนี้คริสก็หมดแรง และก็ล้มฟุบแทบจะลุกไม่ไหว เจอรัลที่เจอปืนตกอยู่เนี่ยก็หยิบขึ้นมา และก็นำมายิงขาของอลันทั้งสองข้าง ก่อนที่มันจะยิงหัวของคริสแต่ว่ากระสุนก็หมด อลันเนี่ยก็เลยกดโทรหาลูก แต่เจอรัลเนี่ยก็ยึดมือถือไปก่อน และก็ไม่ยอม อลันถามว่าแกน่ะต้องการอะไร เจอรัลเนี่ยก็ตอบว่าฉันก็แค่อยากได้ทุกอย่างของแก เขาเนี่ยก็เลยเรียกคริสมาจัดการกับเจอรัลเจอรัลเนี่ยก็เลยจัดการใช้มีดแทงไปที่สีข้างของอลันซ้ำๆ ทั้งฝั่งของคริสก็ถูกเจอรัลนั้นชกหน้าแล้วก็จับทุ่ม ก่อนที่มันจะตามมากระทืบหัวของเขาซ้ำๆ ส่วนทางฝั่งอลันก็ยังไม่ตายแล้วก็บอกโรมิน่าว่าไอ้นี่แหละที่มันทำเด็ก เจอรัลก็เลยใช้มีดแทงหลังคริส ส่วนทางฝั่งของโรมิน่านั้นก็เอาถ้วยจานและก็เศษแก้วน่ะปาใส่มัน ก่อนที่มันจะโยนเงินปึกหนึ่งให้กับโรมิน่าพร้อมกับบอกให้เธอน่ะรีบไสหัวไปซะ ทางฝั่งของคริสก็กำเศษกระจกไว้ในมือ ก่อนจัดการโยนใส่เบ้าตาของเจอรัลเมื่อเขาได้เปรียบเนี่ยก็ชกหน้ามันซ้ำๆ พร้อมกับนำมีดมาแทงท้องมันหลายแผล หลังจากที่มันแน่นิ่งไป คริสก็มานั่งข้างๆโรมิน่าและก็อลันในครัว โรมิน่าเนี่ยก็ใช้ขาลากชะแลงมาถือไว้ ทางฝั่งของคริสก็หยิบรูปลูกชายของโรมิน่าเนี่ยขึ้นมาดู ก่อนที่อลันจะหันมาบอกขอโทษคริสแล้วก็สิ้นใจ ทางฝั่งของคริสที่บาดเจ็บสาหัสเหมือนกับว่าเขาอยากพูดอะไรกับเธอ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ตายไปซะก่อน โรมิน่าที่ยังมีชีวิตรอดเนี่ยก็เลยเข้าไปจัดการเจอรัลซ้ำๆ เพราะมันยังตายไม่สนิท เธอนำภาพสเก็ตใบหน้าของชาร์ลอตให้กับมันดู และก็ใช้ชะแลงเจาะกะโหลกของมันจนตายคาที่ เมื่อได้ยินเสียงกริ่งหน้าบ้าน เธอก็ไปนำลูกอมมาให้กับเด็กๆที่ออกมา trick or treat จากนั้นเธอก็ทรุดตัวลงนั่งที่หน้าประตูบ้าน และก็นำลูกอมที่ได้มาจากโรงพยาบาลนั้นมากิน แต่ว่าลูกอมนั้นมันเปรี้ยวเธอก็เลยโยนทิ้ง ก่อนที่เธอนั้นจะปล่อยโฮแล้วเธอก็นิ่งไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆเลยครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ถ้าถามผมส่วนตัวผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกตื่นเต้น แล้วก็มีความโหด มีความดิบในตัว แต่ไม่ได้ถึงขั้นโหดแบบหนัง slasher นะครับ เพราะหนังเรื่องนี้มันจะมีความเป็นแอคชั่น horror แล้วก็ mystery อยู่ด้วย ทั้งน่ากลัว ทั้งสนุก และก็ทั้งลึกลับ ถึงตัวหนังมันจะมีเพียงแค่ฉากในบ้านนะครับ แต่ว่าตัวหนังมันก็ได้ถ่ายทอดบรรยากาศออกมาได้อย่างดีเยี่ยม แถมตัวหนังนะครับมันก็ยังสื่อเราได้เห็นอะไรหลายอย่างด้วย เกี่ยวกับในเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ และก็ช่องโหว่ทางกฎหมาย ที่ผู้กระทำผิดเนี่ยสามารถรอดตัวได้ มันเลยเกิดเป็นศาลเตี้ยขึ้นมานะครับ เพื่อต้องการจะแก้แค้นให้ลูกสาวที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ตัวหนังเนี่ยดูไม่ยากเลย แต่มันก็ยังมีความหลอกคนดูนะครับ เพราะเราคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ล่วงละเมิดทางเพศอาจจะเป็นคนที่มีชื่อว่าอลันก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันกลับไม่ใช่ จริง ๆ แล้วนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มสนุกตั้งแต่ที่ตัวละครหลักของเราเนี่ยเปิดประตูเข้ามาในบ้านแล้ว และสุดท้ายนะครับมันก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 5.3 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 78%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ